โอ้โห เมื่อคืนครับอันเดรียคอนเต้ครับกุนซือสเปอร์เนี่ยหัวเสียสุดๆนะครับเดือดจัดจัดเลยนะครับมันล้ำหน้าได้ยังไงแฮร์รี่เคนมันยืนต่ำกว่าบอลนะโอ้โหและไก่เดทองเนี่ยสมควรจะชนะสปอร์ติ้งด้วยเมื่อคืนนี้เรามาฟังกันหน่อยนะครับน่าสนใจมากๆนะฮะ ก็คือว่าคอนเต้เนี่ยกุนซือสเปอร์ครับคิดว่าประตูของแฮร์รี่เคนไม่ใช่จังหวะล้ำหน้าเพราะแฮร์รี่เคนครับยืนต่ำกว่าบอลด้วยซ้ำและพวกเขาควรเป็นฝ่ายชนะสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยนะฮะ เมื่อคืนครับที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับโอ้โหไก่เดทองสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไป1-1นะโดยเจออดีตเด็กปั้นอย่างมาคัสเอ็ดเวิร์ดเนี่ยยิงนำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งแรก แล้วก็โรดิโกเบนตังกูครับมาตามตีเสมอในนาทีที่ 80 แล้วพอถึงช่วงทดเจ็บเนี่ยนาทีสุดท้ายด้วยซ้ำนะครับเอเมอร์สันรอยัลครับโหม่งบอลแฉลบแนวรับของสปอร์ติ้งลิสบอนมันหลุดเข้าไปถึงแฮร์รี่เคนยิงจ่อๆครับแล้วบอลเนี่ยมันตรงตะข่ายแล้วโอ้โหแล้วก็สนามที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนี่ยแทบแตกนะครับเฮกันลั่นเลยแต่สุดท้ายครับเจอ VAR ริบประตูคืนครับบอกว่ามันเป็นลูกล้ำหน้า ไม่แค่นั้นครับโอ้โหอันโตนิโอคอนเต้ครับมันเดือดนะฮะก็เลยโดนใบแดงไปด้วยสำหรับคอนเต้นะมีการประท้วงผู้ตัดสินแล้วก็ไม่พอใจคำตัดสินของผู้ตัดสินด้วยนะฮะหลังจบเกมครับคอนเต้เองก็ให้สัมภาษณ์กับ BT Sport ครับด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวหัวเสียนิดนึงเขาก็บอกว่า ผมคิดว่าจังหวะนั้นลูกบอลอยู่ด้านหน้าของแฮร์รี่เคนและเราเนี่ยควรจะได้ประตูผมไม่เข้าใจการลากเส้นของ VAR เลย และมันเป็นเรื่องยากมากที่ผมจะพูดถึงการตัดสินจังหวะนี้ VAR สร้างความเสียหายให้เราอย่างหนัก ผมอยากรู้มากเลยว่าหากเปลี่ยนเป็นทีมใหญ่ทีมอื่นเล่นที่อื่นพวกเขาจะโดนยึดประตูจากจังหวะแบบนี้ไหม ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างมากซึ่งผมไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยเพราะผมเห็นแต่เรื่องที่ไม่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตัดสินถึงมาแจกใบแดงให้กับผมคนเดียวอ่ะ ทั้งที่มีอีกหลายคนที่เข้าไปในสนามอ่ะหลังจากจังหวะประตูมันโดนยึด แต่ผู้ตัดสินแจกใบแดงให้กับผมคนเดียวเลยผมงงนะ บางทีอาจจะเป็นเพราะผมมีชื่อเสียงมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า โอ้อย่างน้อยนะครึ่งหลังเราก็เล่นได้ดีแล้ววะและมีความเข้มข้นสูง ผมคิดว่าเราสมควรเป็นฝ่ายชนะแต่คุณก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราต้องการอีกแค่แต้มเดียวเพื่อเข้ารอบก็จริงแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องไปรอถึงเกมหน้าในเมื่อเกมเมื่อคืนเนี่ยเราก็ควรจะเอาชนะเลยก็ได้ เมื่อคุณสร้างสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมามันทำให้สโมสรเราเสียหายหนักมาก และยังเจอปัญหาอีกหลายอย่างด้วยผมละเซ็ง โอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของอันเดรกอนเต้นะครับที่เมื่อคืนหัวเสียมากๆคิดว่าทีมเนี่ยควรจะจบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเพราะว่าได้แต้มอีกแต้มหนึ่งก็จบแล้วเมื่อคืนควรเป็นฝ่ายชนะด้วยซ้ำนะครับไม่ต้องไปรอถึงเกมหน้าหรอก แต่มาเจอแบบนี้ครับโอ้อยู่ไม่ได้แต่ไม่พอก็เจอใบแดงไปด้วยสำหรับอันโตนิโอคอนเต้นะครับบอกว่าทีมไม่ได้รับความยุติธรรมนะก็ตามนั้นแหละครับเวลาเซ็งเลยโอ้โหคอนเต้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้แล้วก็เกมเมื่อคืนคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม